เอาละไปดูกรณีเรื่องราวของสองสาวไทยนะฮะที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลว่าเอ๊ะไปเที่ยวเกาหลี แล้วก็ไปไปมามาเนี่ยหนีไปกับทัวร์
อืม ค่ะ
แล้วก็หนีจะไปทำงานที่เกาหลี ซึ่งทัวร์เองเนี่ยไกด์เองเขาบอกเขาก็จะเดือดร้อนเพราะเขาจะโดนแบล็คลิสต์เนี่ยนะฮะ
อืม
จากกรณีสองนักท่องเที่ยวสาวชาวอุดรธานีนะครับที่หนีกรุ๊ปทัวร์เที่ยวเกาหลีนะฮะทำให้ตอนนี้ไกด์แล้วก็บริษัทน่าจะถูกแบล็คลิสต์นะครับถ้าไม่กลับไทยภายใน เก้าสิบ วันนะฮะ ล่าสุดนะฮะนิติกรสำนักงานจัดหางานอุดรธานีนะครับติดต่อทั้งสองคนได้แล้วนะครับพบว่าอยู่แถวเมืองควางจูของเกาหลีใต้ แล้วก็สองคนนี้ยืนยันว่าจะเดินทางกลับไทยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีตั๋วเครื่องบินกลับนะฮะ แต่ส่วนจะเดินทางวันไหนเนี่ยเดี๋ยวจะประสานกับทางบริษัทไกด์ทัวร์อีกทีหนึ่ง ไกด์ภาษาเกาหลีนะฮะคุณภูริวัฒน์ทิติจารุวราวัฒน์นะครับซึ่งเป็นบริษัททัวร์ที่พาทั้งสองคนไปบอกว่า ได้รับแจ้งนะครับจากทางจัดหางานอุดรนะครับว่าติดต่อทั้งสองคนได้แล้วนะฮะ แล้วก็ทั้งสองเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าเห็นเพื่อนๆในหมู่บ้านไปทำงานที่เกาหลีแล้วก็ได้เงินเดือนสูงก็เลยอยากไปบ้าง จึงหนีไกด์ทัวร์ไป นะตอนนี้ทั้งสองคนไม่มีเงินค่าตั๋วกลับนะฮะ ทางบริษัทไกด์ทัวร์เนี่ยเขายืนยันว่าเขายินดีจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้ฮะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ไกด์ทัวร์ นะไม่ถูกแบล็คลิสต์นะฮะ
อืม
คือสาเหตุที่อยากไปทำงานเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่าเพราะแถวบ้านเขาเนี่ยบ้านเชียงอุดรเนี่ยมีคนหนีไกด์เนี่ย
เชื่อกันอย่างงั้นใช่ไหมคะ?
ไปทำงานเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยคนแต่ละคนเนี่ยส่งเงินกลับมาบ้านเดือนละ สามหมื่น สี่หมื่น บาทก็อยากจะทำบ้างนะฮะแล้วถ้าก็บอกว่าอยากจะกลับบ้านเมื่อไหร่ก็เดินไปให้ตม.เกาหลีจับ
อ๋อ เป็นวิธีการกลับบ้านแบบนั้น
เออ ก็จะถูกส่งตัวกลับแต่ว่าอย่างที่บอกฮะถ้าใช้วิธีนี้เนี่ยถูกแบล็คลิสต์นะฮะ
ค่ะ
ไปเกาหลีไม่ได้นะฮะต่อไปนะฮะ
อืม หมายถึงตัวเราแล้วก็ทัวร์ด้วยใช่ไหมคะ?
อ่าใช่ตัวเราเนี่ยโดนแน่ๆ
ค่ะ
ทัวร์เขาก็จะโดนไปด้วยแล้วเขาก็เดือดเดือดร้อนด้วยครั้งนี้ทัวร์บอกว่ายินดีออกค่าตั๋วเครื่องบินให้เลย
อืม อืม
กลับเพอะเดี๋ยวเดือดร้อนบริษัท